วันนี้ไม่มีกับข้าวไอซีนะเดี๋ยวไปขอกับข้าวเขากินก่อน เขาให้กินหรือเปล่าไม่รู้ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณณคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เรามาขอกับข้าวเขากินก่อนมีแต่ข้าวไม่มีกับข้าว เอฟ ซี ขอกินอะไรเด้อ เหรอโอ้โอ้โอ้ปอนขอกินครับมีมีข้าวปอน กินกินอะไรเด้อ เออ
บ่บ่บ่ไปไกลๆเลย
โอเค ไปใช้ไปไงโอ้แต่แล้ว
ไป
บอกคือน่าสงสารเลยถือไม้เท้ามาบอก
เออ ซื้อถือถือขาตั้งกล้อง
อ้าวขาเจ้าคือเป็นอันนี้
เออเอองงเลยดิ
สั่งใหม่ได้แล้ว
เออสั่งอย่างนี้ออกสิ เอาได้สั่งเอาหำนี่บ่
อืม
ถ่ายคลิป
อืมพี่บ่าวล่าสุดค่ะ
เออ อะไรนี่ส้มตำบ่นี่
อร่อยมากเลยนะ
ใส่ใส่ใส่อะไรบ้าง
ใส่ใส่ยาไน
โอ้โหตายแล้ว อย่าลืมตำตำ
นี่ ใส่ใจเลยเนาะเจ้าก็ได้ไม่ใส่ใจจะอร่อยบอก
ฮะ เออ สีเส้นยาวเกินเม็ดเม็ดเลย
เหรอ
เออ ตีเนาะ
ของฟรีก็ยังติเนาะ
เออเอ้ย
เอฟ ซี จะดราม่าพี่บ่าวเลย
เป็นไงบ้างพี่บ่าว
อือหือเดี๋ยว
มาป้อนมาป้อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดร้านนะ
อืม
กูยึดไล่ไม่วัน
เอาตานายมาเด้อมาเด้อ
อืมมาตรงไหนเด้อ ตา ไม้จุกกล่องเด้อ
โอเคส้มตำก็ตำ
มาครับกินข้าวไอ้นี่นะ
เสร็จแล้วนะผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพามาดูส้มตำเฉยๆนะครับ
อืม
ว้ายหิวเลยได้
เออ
เฮา
อืม
เฮาเฮาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเปียกด้วยสะพอน
อืม
อืม
แล้วกลับมาเฮาจะไปกินข้าวเพิ่มเติม
เออเอาไป
ฮะ
แล้วแต่
ไม่ปลาผมทอดไงผมเลยอยากกินฝีมือตัวเองบ้าง
ล่าสุด
อืมทำอะไรก็ได้ขอได้ทำสบายใจ
วันนี้ทำอะไรมากินนะก้าว
เออแต่แล้วเรารีบ
ทอดปลาแห้ง
ทอดปลาผมทอดเองกับมือ
ปลา
ก้าวบอกว่า
ตั้งแต่ปล่อยบ่อยจะกินกบกบไม่ได้เลย
เฮ้ยไม่กินกบ
ไม่น่าพูดเลย
มันบาป
พี่บ่าวไม่เอากบมาฝากเลย
กบอะไรปากอยู่เฉยปากกินต้องพูดเดี๋ยวเขามาให้หรอก
มันไม่ได้ปอนเนอะ
อันนี้ประจานมันไม่ได้แต่ติปอนพูดไม่ได้เลยผมได้ทุกวันอ่ะ เออ
เหรอ
ผมใส่ได้ทุกวันแต่ปอนพูดไม่ได้เลยอ่ะ
สันนี่แหละคอมเมนต์เนาะ
มันมันมันเชื่อป่ะล่ะ
อ้าวเกี่ยวอะไร
เออ
ไม่ได้เลยตั้งแต่ตัวบอกว่าอยากกินกบ
อะไรมัน เออ
เจ้าไม่หมานเอง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันอยู่ที่คนพูดนั่นแหละ
โทษคนอื่นได้ไงมือตัวเองไม่หวาน
อืม
เอาผัวค่อยไปใส่
ใส่ กบแล้วยี่สิบสามสิบบาทได้ทุกวัน พอพูดแล้วไม่ได้มันไม่ใช่เลยมันฟุกเกิน
เอามาป้อนแซ่บขนาดตำหู
ไอ้ไอ้ของมิไอ้เร็ว
บักอาย
ไอ้ของมิ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ตรงผมยังไม่รอยังเพิ่งเปิดนะ จีกินดิบได้ป่ะเหรอ
เออกินได้อร่อยนะ
แน่ป่ะ
อืม
เจี๊ย
อื เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวข้ากินมั่วอยู่
รอก่อนรออาหารก่อนอืม
เดี๋ยว แกะแกะแกะเดี๋ยว
อ้าวดูสิ
เออ
มามามา
เลยนะ
เจ๊กินมีดปอกเปลือกวะ
อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ
ระวังเม็ดไหน
เดี๋ยวเนาะ
มาดึงสตวะเยอะแยะเนี่ยนะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น้องดึงสตวะได้เนี่ยนะ
ไปดีเดี๋ยวแกไปก่อนนั่นน่ะ
ยาจะได้กระปุ่นเนี่ย
โอ้ยกินเห็นมุงเลย
ไปก่อนเข้า
สะอาดเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอาเอาเลยได้ยังไง
มุงไห
เอาเลย
กินด้วยกันดิ
โอ้ยปอน มาดิ เอ
อุตส่าห์ซื้อลาบ
มา
อ
ซื้ออะไรมากินเนี่ย
ไม่อยากกินกับพี่บ่าวนะ
อ๋อไม่อยากกินกับพี่บ่าวโอ้แต่แล้ว
อืม อืม
มามามา
โอ้ขากล่องอู้
อืม
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเปล่า
โอ้ขากล่อง
ฮะ
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไอ้แก้วเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
มา
โอ้โห
ลูก
นู่น
เอาเลย
นู่น
ขากล่องท่านผู้ชม
อะไร
ลงลงลง ดิลง
เดี๋ยวเดี๋ยวรับก่อน
อันนี้รับผมคมเลย
รับแล้วบอก
ไม่ไม่ลาบคงยังไม่ได้เท
โอเค
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอากระติกหลบๆก่อนนะ
ไอ้กินไปนี่วะ
เอาเลยเอาเลย
มามา
ไม่กินเหรอ
ไม่
ของค่อยมีอยู่
ไม่กินข้าว
มา
เฮ้ยอุตส่าห์ตำ
กันบ่
ไม่ใช่รถเรา
ส้มตำเผื่อ ไม่รู้
มามา
มามามาทุกคน
มาเลย นี่พี่น้อง
บ้า
มาทุกท่านซื้อลาบมากิน
เอ้ยเอ้ย
มานี่ตำมะฮุง
อืม
มาปอน
เอาเลยเอาเลยเข้าไปเข้าไป
อุตส่าห์ตำมะฮุงเผื่อได้นี่
อืม
สวัสดีครับทุกท่าน
ครับผม
อ่า
มาเต็มถาดเลย
สวัสดีตอนเที่ยงนะทุกคนได้เวลา
เอ้ยเอ้ย
อุ๊บอัพ
รับประทานอาหารแล้ว
ลาบหมูลาบเนื้อ
อืม
อืม
อืมเฮ้ยทิปข้าวเราเลย
โอ้ก็พิการเนาะไม่รู้จักเอาเลยเนาะ
อ
งานเข้าแล้ว
ื
รออยู่คนเดียว
ม
หยอดหยอดนิดหน่อย
เฮ้ย
อืม
หยอดวันละนิด
อืม
หาเอาเลยเนาะ
ที่เตรียมใส่
ไม่โดนด่ามันไม่ได้หรอกเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะนี่ ผมกัน
มาอยู่ละปอน
ฮะ เจ้าเหมือนบ่
อืม ผมมาเออ
ปอนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่
ไม่ได้ไป
เอานี่ค่ะ
อ๋อ โอ้เราคำใหญ่
อืม
มาทุกท่านกินข้าว
ลาบเหลือมากมาก
พอดีว่าทีมงานบางส่วนจะอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
อืม
อากาศมันเริ่มเย็นต้องก๋วยเตี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
ไง
มา
มาเลย ซื้อมาเผื่อทุกคนได้ไหน
อืม
กินด้วยกัน
อืมตัวบาโจมาตัวบาโจอ่ะอ่ะ อายุคือใจ
แตงหรือเปล่านะ
อืม
นะเอามา
มาละปอน
อืม
ตำมะฮุง
บอหลับที่เจนหลับ
อืม อืม
อะไรมาเลยละ
หลับกลางอ่ะ
อืมวันนั้นขมกว่า
อืม
วันนี้ไม่ค่อยขมเท่าไหร่
อืม
สั่งขมๆไหมอ่ะ
เนาะ
อืม
วันที่ปอนซื้อมาวันนั้นอู้ อร่อยมากเลยนะ
อืม เออมาเอ้ย
รอบนี้ถ้ากินไม่หมดเอาไว้ที่สูงๆหน่อย
ไม่เหลือ
มันปีนอะไร
มา
ยังไม่หิวบอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม
บังกล้องอะเลย
อะไรในหม้อน่ะ
ข้าวอ่ะข้าวเหนียว กล้องอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
อืมอืมอืม
อืม
อืม
ดู ข้าวข้าวอืม ดูข้าวให้หน่อย ปรุงหมดแล้ว
เอาเอาข้าวอะไร
ตักเอาตักเอาตักเอา
เหนียวข้าวเหนียวเจ้า
ข้าวเหนียวเหรอ อ่ะจก
ข้าวเหนียว
จกใส่จกใส่จาน อืม เอาป้อนกล้องป้อนเห็นแต่หูค่อยเลยนะ
เอาเอาเลย
อืม
ตาก็มานั่งข้างนี้สิ
เห็นอยู่เห็นอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่
อืม
เห็นอยู่บ่
เจ้าก็ได้
เป็นไร
บางกล้องหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ดูพี่บ่าวกินนี่กินเห็นพี่บ่าวกินแล้วจะหิวตาม
อืม
เนาะไม่ดูดีกว่า
อืม
อืม
ส้มตำอร่อยมากเลยปอน
อืม
ไม่ได้หลอกนะ
โอ้ย เอฟซี
อืมอย่าทำหยดใส่กันนะพี่บ่าว
อืม
ชิมดิ
อืม
อืม
อืม เอาเอา
อืม คือหรือเปล่าผมดำ
เออ
ที่ของก่อน
ไม่ได้ซื้อจริงเนี่ย
ทำเอง
เออ เริ่ม
อืมวันนี้วันนี้ได้อยู่ส้มตำ
อืม
โอ้ยมันก็ได้ทุกวันนั่นแหละ
อืมหืม
จะได้บอลไม่กิน
พูดกันว่าไม่ได้ฮะ อืม
อืม พูดได้นะเป็นคนปากไม่ดีเนาะ
อืม แบบไม่ดีป่ะ
อืม
อ่า อืม
คนตำก็ตำด้วยใจเนาะ
เนาะ ทำด้วยใจไม่ต้องใส่ผงชูรส
โง่ตำเดือคก
คน
อืม
คนปากไม่ดีมันก็พูดไปนั่นแหละ
พี่บ่าวรู้
อืมอืม
มันจะได้ไม่ได้กินอะไรไง
แบบชม อร่อย อืม อืม
ยังไม่ไปบ่
อืม เครื่องกล้องเขาเลยมาเอ้ย
อย่าเตะกองลุงบาวนะ
เออ
นะขากล้องหมดนะ
อืม
ขากล้องพี่บ่าว
มาบนนี้ใช่เหรอ
อืม ไม่เป็นไร
หืมหืมหืม
โอ้ แวะไปถ่ายเขาเกี่ยวข้าวก็ได้อยู่
อืม
หืม
อืม
เกี่ยวข้าว
อืม อืม ทำซุป
ตายัวบื้นด้วยวะไอ้มหา
อืมอืม
ตายัวบื้นด้วยวะ
ฝัง
นะอืม
ฝังดิน
ดูแบบ
รอน้ำมันมาเท่าไหร่ก็ดินกลบ
อืม พี่ปอยน้ำลายไหลแล้ว
มาได้ก่อน
อืม
แกอุ้มอะไรอ่ะมะพร้าวเหรอ
ครับ
หืม
เก็บข้าว
เอากับข้าว
เหมือนจะอยากมะพร้าว
เคยเล็งแต่วันแรกจนวันนี้ยังไม่ได้กินเลย
งั้นบ่
อืม
อืม
ขอขอขอเขา
ไม่เป็นไร ไว้นั่นแหละ
เอามาขอให้
อืมพอแล้ว
อืมอืม
พอแล้วเดี๋ยวเกมดอก โดยพื้น มามามา มุดอ่ะ พอ
พอดีเจ๊ปุ๊บ
พอแล้วไม่ได้พอ
ข้าวเจ้าได้ไหน
อืม บอก
อืม
ไม่ใช่ข้าวซื้ออันนี้นะ
มา
ก็พูดมั่วเนาะ
อืมมั่วแล้ว
ไม่รู้ก็มั่ว
เอาข้าวข้าวแม่เจ้าให้กระสอบหนึ่งเงินแน่
มอง
ก็แล้วแต่อารมณ์เขาพ่อจะแช่ไหน
อืม
ก็เป็นคนแช่
จะมีกิน จะมีกินอยู่
อืม
ในนิ่มกว่ากัน
อืม
อันนี้หรือว่านั่นนิ่มกว่า
อันนี้ข้าวซื้อ
นั่งแบบนี้ก็เป็นเนาะพี่นายเนาะตูดออกมาครึ่งนึง
เอ้าตรงนี้ก็มีนะไงเนาะ
อืมเออ
พร้อมหล่นนั่นน่ะ
ตูดค่อยใหญ่
เหรอ
เอออีกข้างนึงมันใหญ่กว่า มาเลยถ่วงน้ำหนักไว้
อืม อ่า
อืมสุดยอดพี่บ่าว ดูอร่อยไม่อร่อยพี่บ่าวยัดยัดเอา
อืมอะไรมา ในอะไรเมื่อกี้เหรอ
อืมขาดเข้าไป
เฮ้ย มันมันต้มเหรอ
กางเกง
อืมขาดอะไรเอ้ย เอาคำสุดท้ายสิ
อืมเอาไปเรื่อยๆเรื่อย
อืมไปแล้ว อืม
ถ้าเราบอก
อืม ไม่กินใจอิ่ม
เหม็นเหม็นเหม็น
อ่ะ อืม ลง ก็รอ <coughs> รอครับ โอ้ รอครับรอครับผม